วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาจ้ะ ลมแรงแรงแล้วก็ อากาศเป็นบวกแล้วจ้ะ ตอนนี้หิมะหรือน้ำแข็งก็ละลายหมดแล้ว วันนี้พามาเริ่มจากตรงนี้จ้ะ ตรงนี้เป็นทะเลสาบ แวตเทิล แล้วก็มีทางที่น้ำไหลมา ทางที่น้ำไหลมาจากทางป่านะจ๊ะ ไหลมาจากทางป่าทางบนหมู่บ้านบนเขา ตรงนี้แหละที่ว่า ปลามันปลาแซลมอนจะขึ้นไปวางไข่จ้ะ มันก็มาตรงนี้มาช่องนี้แล้วก็ขึ้นไปนู่นจ้ะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูเรื่อยๆ แล้วก็คลองมันก็จะขึ้นไป ตามนี่ตามนี่จ้ะ อันนี้คือยังอยู่ใกล้ๆทะเลอยู่เนาะ ตอนนี้น้ำแข็งละลายหมดแล้ว เมื่อสองวันที่แล้วยังมีน้ำแข็งเต็มอยู่เลย เผลอแป๊บเดียว อากาศมัน ไม่แน่ไม่นอนจ้ะ คลองน้ำก็จะมาตรงนี้จ้ะ มาตรงทาง อันนี้เป็นทางในเมืองเลย มันก็จะลอด ลอดใต้ทางตรงนี้ มีอยู่สองช่อง ช่วงนี้ไม่มีปลาดอกจ้ะ เพราะว่ามันหนาว แล้วเราก็จะข้ามไปฟากขนูน อันนั้นเป็นร้านไอติม ที่ตอนหน้าร้อนนี่จะมีคนมาเข้าแถวรอ ซื้อไอติมยาวมาก พอลอดใต้ พอลอดใต้ทางตรงนี้มาก็ ไปโน่น อันนี้ต้นไม้ก็ใหญ่มาก ไปเรื่อยๆจ้ะ ก็จะถ่ายถ่ายยุดยุดจ้ะ ตรงไหนมีวิวสวยๆก็จะ ถ่ายให้ดู มันก็ไม่ได้สวยอะไรมากมายหรอกจ้ะ แค่แตกต่างจาก เมืองไทยบ้านเราอยู่เนาะ แต่ดูอะไรที่มันแตกต่างจากหน่อยก็ดีคือกัน มีเป็ดอยู่นี่ด้วย พอดีเอาขนมปังที่พี่อ้วนกินไม่หมดมาด้วยจ้ะ ก็ว่าจะเอาให้เป็ด จะโดน จะโดนคนว่าไหมนะ ตรงนี้คนก็เยอะซะด้วย <laughs> เขาไม่อยากให้ทำให้เป็ดติดนิสัยจ้ะ ไม่น่าจะเป็นไร เราคิดว่าไม่น่าจะเป็นไร เดี๋ยวเอาขนมปังออกมาให้เขาก่อน ขนมปังมีมาไม่กี่แผ่นจ้ะ พี่อ้วนเขากินไม่หมดแล้วมันหมดอายุเขาก็ไม่กล้ากินเนาะฝรั่งขี้ ขี้ย่าน <laughs> ฝรั่งเขาขี้กลัวเขาไม่ค่อยกิน ของที่มันหมดอายุ ไปต่อจ้ะ ตรงนี้น้ำบุดบุด โอ้นึกว่าปลาไม่ใช่ดอก ขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะ ไปตาม ของไปเรื่อยๆ นี่ก็ เป็นอีก ที่หนึ่งที่เป็ดเขาจะอยู่ คิดว่าเขาอยู่เลาะนี่แหละจ้ะ เขาวางไข่เขานอนกันอยู่ แถวนี้แหละมันจะมีแอ่ง มันจะมีแอ่งน้ำนิ่งๆอยู่ตรงนั้น เป็น เป็นแอ่งที่ คนไม่เดินเข้าไปใกล้จ้ะ ไม่กวนเขา เคยเห็นเขานอนอยู่ตรงนั้นจ้ะ แล้วตอนกลางวันเขาก็มาหากินอยู่ตรงนี้ ตาม ตามคลองนี่แหละจ้ะ นี่แหละ อันนี้อีกกลุ่มหนึ่ง ขนมปังหมดแล้ว นู้นนะจ๊ะ มันมีแอ่งอยู่นู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะที่เขาจะไปอยู่กันตอน ตอนที่เขาวางไข่ ตอนที่เขากกไข่กัน ไม่มีใครจับจ้ะ ไม่มีใครกล้าจับ นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะข้าม ข้ามทางไปจ้ะ นี่คือทางที่เราเดินมา มันก็จะมีบ้านคนมี มีบ้านเช่า ตรงอย่างตรงนี้ก็จะเป็นประมาณบ้านเช่าจ้ะ บ้านเช่าที่หลังหนึ่งก็จะมีอยู่ แปดห้องอะไรประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนเหมือนกันจ้ะ อย่างภาษา Sweden เขาก็จะเรียกว่า lägenhet คือเป็นอพาร์ตเมนต์นะจ๊ะ เป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่า อพาร์ตเมนต์ให้เช่า เป็นบ้านให้เช่า อันนี้ก็เป็นทางเดินเฉยๆจ้ะ ไม่ใช่ทางรถ เป็นทางเดินที่ เราเดินเลาะไปตามป่า เขาทำทางไว้ให้เดิน เล่น เดินเล่นเดินออกกำลังกาย คนที่ Sweden เขา เขารักสุขภาพกันดีอยู่ มีคนออกมาเดินแบบทุกวัน ดึกๆก็มี น่ะสี่ทุ่มไปทำงานยังมีคนมาวิ่ง เลิกงานมาตอนเช้าเจ็ดโมงเช้าก็มีคนมา วิ่งมาเดินเหมือนกันจ้ะ เราก็เริ่มรักสุขภาพคือกัน เมื่อวานนี้มา เมื่อวานหรือเมื่อวานก่อนเนาะ เมื่อวานก่อนละมั้ง มายังไอ้นี่อยู่เลย ยังมีน้ำแข็งแบบหนาๆอยู่เลย ยังคิดว่าเดี๋ยวหยุด เสาร์อาทิตย์นี้จะมาถ่ายรูป ไม่ทันแล้ว หิมะละลายหมดแล้วจ้ะ น้ำแข็งละลายหมดแล้ว เหลือนิดๆ เราก็จะเดินตาม ลำธารนี่เราจะไปเรื่อยๆ เป็ด อยู่ตัวเดียว อยู่ตัวเดียวโดเด ไม่ไปหาเพื่อนเลยอะ แปลกจัง อย่างน้อยก็จะเห็นเขาอยู่สองตัว แต่อันนี้อยู่ตัวเดียว ไม่มีใครรักเหมือนเราเลย <laughs> เหมือนเราเลยคนเดียวโดเด ไม่ค่อยมีใครคบ <laughs> ไปต่อจ้ะไปต่อ อันนี้อยู่ในค่อนข้างในป่าเนาะ น้ำแข็งก็เลยยังไม่ละลายสัก ยังไม่ละลายหมด ตรง ตรงติดทะเลอะ ลมมันโกรกจ้ะ แล้วลมมันอากาศบนบกมันแปดองศา ไม่ได้ติดลบแล้ว ลมนั่นก็เลยทำให้น้ำแข็งละลายจ้ะ แต่ตรงนี้อยู่ในป่า มันก็มีป่าไม้กันลมอยู่ ก็ยังมีความขาวของน้ำแข็งจ้ะ <coughs> เดี๋ยวนี้เก่งแล้วนะ ไม่หอบ ไม่หอบฮืดฮืด แต่ก่อนนี้เดินออกมาเดินถ่ายคลิปนี้จะหอบแบบ เหนื่อย เริ่มออกกำลังกายแล้วจ้ะ ออกกำลังกายด้วยได้เดินมาถ่ายคลิปด้วย ในคลองนี่ <laughs> มี มีลูกบงลูกบอลลูกโป่งอะไรเยอะๆ เห็นอยู่เรื่อยเลยเด้ แล้วเขาก็เอาอันนี้มาติดไว้นี่เป็น เป็นบ้านนก เป็นบ้านให้นกที่อยู่ตามธรรมชาติมาอยู่ ซูมให้ดูใกล้ๆ ก็น่าจะมีนกมาอยู่อยู่จ้ะ ไปเจอ ไปเจออยู่บ้านนึง ไม่มีนกอยู่ ต่อเข้ามาอยู่แบบเต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวไปกันเรื่อยๆเนาะ แวะเรื่อยๆ <laughs> มัน หน้าหนาวเนาะ มันก็ไม่ได้มีอะไรสวยๆงามๆสักเท่าไหร่หรอกจ้ะ แล้วอ้อมก็อยู่ค่อนข้างชนบท ไม่มีเมือง ไม่ได้มีที่ท่องเที่ยว สวยๆเด่นๆ ก็ได้แต่พามาดูคลองดูทะเลสาบนี่ละจ้ะ เดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกก็ตามทางเดินก็จะแฉะ มากๆเลยจ้ะ เพราะว่าหิมะมันละลาย ฝนไม่ได้ตก ตกมาเป็นหิมะ <laughs> มันตกมาเป็นหิมะแล้วทีนี้วันนี้พออากาศเป็นบวกก็เลยหิมะ ละลายจ้ะ เป็นน้ำแฉะเชียว ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยเดินกันแล้วนะ วัยรุ่นเขาใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้า สกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบยืนนะจ๊ะ ไปโรงเรียนไปซื้อของอะไรประมาณนี้ จะยาวไปไหมนะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> นี่ตรงนี้น้ำแข็งยังเหลือค่อนข้างเยอะเลยจ้ะ เป็ดก็มีไปเรื่อยๆ อยากกินพะโล้เป็ด เป็ดปักกิ่งอะไรเงี้ยเนาะ เป็ดอบ กับส้มตำ อุ๊ย <laughs> อ่านกิน <laughs> นี่คือการอ่านกินเป็ด นี่จ้ะ แผ่นน้ำแข็งมันมันอยู่เหนือน้ำ มันมันอยู่สูงกว่าน้ำจ้ะ ถ้ามันอยู่ต่ำ ถ้ามันอยู่ติดกับน้ำมันก็ละลาย ก็เลยเหลือแต่พวกที่สูงกว่าน้ำ คลิปค่อนข้างจะยาวแล้วแหละ เดี๋ยวเรา ไปต่อกันที่คลิปหน้าดีกว่า ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า